สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ มื้อนี้คลิปนี้นะครับ พามาชมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อนะครับ คลิปรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมื้อนี้พามาชม เครื่องโรยปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวนะครับ สำหรับรถไถรุ่น 36 แรงถึง 55 แรงม้านะครับ เป็นระบบปั่นด้วย PTO นะครับ เครื่องอยู่นี่อยู่ร้านนะครับ สำหรับอยู่ร้าน ตอนนี้มีอยู่ด้วยกันห้าโตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สั่งจับจองส่งได้ทันทีเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์พ่วงนะครับ ติดตั้งกับรถไถนะครับ ยกขึ้นยกลงได้ครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 100 กว่าโลนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ความยาวอยู่ตามขนาดล้อรถไถนะครับ วงล้อรถไถนะครับ อยู่ที่ 160 เซนนะครับ ประมาณ 160 165 เซนนะครับ นะครับ ความกว้างนะครับ รุ่นนี้รุ่นพิเศษนะครับ ใส่มีตัวตีพร้อมครับ มีตัวตีนะครับ ใบพัดนะครับ ขนาดเหมาะสมนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ สำหรับติดตั้งรถไถทุกรุ่นนะครับ สีส้มนะครับ คูโบต้านะครับ นี่ครับ สีแดงนะครับ สีแดงนี่สิเป็นของยันม่าเนาะ สีเขียว สีเขียวก็เป็นของฟอร์ดนะครับ หรือว่ารุ่นต่างๆนะครับ ลูกค้าเลือกสีได้นะครับ สั่งให้ทำตามสเปคสีได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เฮ็ดสำหรับต้นทุนเกษตรกรที่ต้นทุนบ่หลายนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ตามภาวะเศรษฐกิจครับ เฮาเฮ็ดให้สเปคให้ลูกค้า รับรองมีรับประกันนะครับ อ่ะ สิ่งที่เฮาสิได้ไปนะครับ ในตัวเครื่องหนึ่งนะครับ หนึ่งเครื่องนะครับ สิ่งที่จะแถมก็คือเป็นสลักนะครับ สลักนะครับ รุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ หกหุนนะครับ เจ็ดหุนสองตัวนะครับ แล้วก็เพลาปั่นนะครับ เพลาปั่นนะครับ สลักรถไถนะครับ ที่แถมเข้าไปนะครับ จะเป็นสลักอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ เป็นสลักของรถไถคูโบต้าเลยครับ นี่ครับ บรรจุห่อแพคเกจจิ้งนะครับ ดีๆนะครับ เหล็กดีคุณภาพนะครับ ตรงรุ่นนะครับ